ครับสวัสดีครับ ตัวที่ยืนอยู่กลางสนามนะครับ สำหรับเผือกตัวนี้ก็คือเจ้าก้องสยามนะครับ ฉายาก็คือเป็นเผือกยักษ์เมืองตักศิลานะครับเราเดินทางมาจากอำเภอเชียงยืนครับจังหวัดมหาสารคาม นะครับ เป็นตัวนี้เป็นของทีมงานเบญจมาศฟาร์มครับ ตัวนี้เป็นเผือกที่เรียกว่ามีโครงสร้างที่สูงใหญ่นะครับแล้วก็ลำตัวยาวนะครับมีทรงเขาหัวกระบาลที่ใหญ่นะครับเป็นทรง แล้วก็ทรงอุ้มบาทใหญ่นะครับ ตัวนี้เรานำเข้ามาเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะครับ เพื่อที่จะนำมารีดน้ำเชื้อแล้วก็จำหน่ายให้กับเกษตรกรเรานำเข้ามาในราคา 3 ล้านบาทครับตัวนี้ นะครับ น้ำเชื้อขายในราคาเกษตรกรนะครับหลอดละ 500 บาทนะครับสำหรับท่านที่จะไปผสมจริงนะครับตัวนี้เราผสมจริงอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับแล้วก็ สำหรับท่านที่จะฝากผสมก็ทางฟาร์มเราก็รับผสม รับฝากด้วยนะครับในราคา 25,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของแก้วฟ้านะครับเป็นลูกของแก้วฟ้ากับแม่ทัพใหญ่นะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนะครับที่ให้เกียรติที่ให้โอกาสนะครับก้องฟ้า มาช่วยนะครับช่วยงานในวันนี้นะครับก้องสยามขอโทษนะครับ ครับขอบคุณมากครับครับผม
ขอเสียงปรบมือนะฮะแล้วควายแค่ๆนี่แหละครับหมอ